สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ มาร้านบ้านญาตินะคะ มากับแม่ใหม่นะคะนี่ค่ะสวยไหมคะนี่สวยไหมคะทุกคนร้านบ้านญาตินั่นเองนะคะนี่
น้องพลอยยืนถ่ายรูป กับแม่ใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปกันเลย โกโก
ก็
้
วันนี้นะคะแล้วก็จะไปกันเลยรถนะคะรถ <laughs>
อันนี้เป็นวิวรอบๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็จะมีให้เด็กเล่นให้เด็กร้อยพวงกุญแจ ร้อยกิ๊บวาดรูป
ค่ะ ตอนนี้น้องพลอยกำลังเดินไปที่ ห้องอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีการจัดสวนหย่อมค่ะ ว้าถ่ายรูปหนึ่งช็อตค่ะ กับแม่ใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะ ถ้าทุกคนอยากมาก็มาเลยนะคะ สวยตลอดนะคะ นี่นะคะเราก็เดินเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีหลายโต๊ะให้เลือกเลยนะคะ ก็จะมีชาบูชิ <laughs> นี่นะคะ
มีอาหารที่หลากหลายนะคะ ติ่มซำนะคะ
ใช่ค่ะ
อาหารเป็นข้าวจานเดียวก็มีค่ะ มีไอศครีมนะคะ อันนี้เมนูของน้องพลอยค่ะ ข้าวไข่ข้น
เป็น ข้าวไข่ข้นไส้กรอกนั่นเองค่ะ
อร่อยไหมคะนั่นยิ้มเลย
อร่อยค่ะ
โอ้อันนี้ของแม่ใหม่
ของใหม่
อร่อยค่ะอ้ำ
บรรยากาศฝนตกเงาๆนะคะเนี่ยค่ะฝนตกเหงามากเลยค่ะ
อันนี้ใครถ่ายให้นะคะ
แม่ใหม่ค่ะนี่ค่ะ
คิดถึงใครหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้คิดถึงใครค่ะ
บรรยากาศดีใช่ไหมคะ ฝนตกเย็นสบายเล
ใช่ค่ะ แต่เย็นไปหน่อยนะคะ
ย กิจกรรมต่อไปค่ะ นี่คือกิจกรรมที่น้องพลอยมาทำค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
ทำร้อยพวงมาลัย
ร้อยอะไรคะ สร้อยข้อมือค่ะเราก็มาเลือกนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นเส้นนะคะที่เอาไว้ใส่ร้อยข้อมือค่ะ
ใช่
จะมีลูกปัดให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็วัดแล้วก็ปรึกษากันว่าเฮ้ยเราจะ นะคะใส่ยังไง อันนี้น้องพลอยเลือกมาแล้วใช่ไหมคะ มีชื่อใครบ้างนะคะจำได้ไหมคะ
มีชื่อน้องพลอยกับแม่ตุ๊กกับพ่อบอกค่ะ
พลอยมีอะไรบ้างนะ P
พี่อันนี้
L O
วาย
Y นะคะ พลอย แล้วก็ B T B คือชื่อใครคะ B
บีคือชื่อ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
T คือชื่อใครคะ
ทีคือชื่อแม่
ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเห็นไหมคะ ว้าว ใกล้จะเสร็จหรือยังเอ่ย
ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห กิจกรรมนี้ให้น้องพลอยเป็นยังไงบ้างคะ มี ช่วยให้น้องพลอยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สมาธิค่ะ
มีสมาธิเห็นไหมคะ มีลูกปัดเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะสร้อยข้อมือมีสร้อยคอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ
โอเค
내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.
ชอบไหมเนี่ยน้องพลอยชอบปะเนี่ย แล้วหนูได้ใส่กระดิ่ง ค่ะ นี่คือผลงานของน้องพลอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสร้อยข้อมือ DIY มีชิ้นเดียวในโลกเป็นของขวัญจากแม่ใหม่นะคะ มอบให้น้องพลอยค่ะ ขอบคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ค่ะสำเร็จแล้วนะคะ น้องพลอยก็ สวมใส่เลยค่ะ ได้กลับบ้านแล้วนะคะ นี่คือผลงานที่สำเร็จของเราค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของที่ร้านค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ing, just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다.